เราก็จะเรียนเรื่องร้องเพลงยังไงให้เพราะ การร้องเพลงมีกี่แบบ แล้วพวกเราก็จะได้ร้องเพลงด้วยนะฮะ ทั้งร้องคาราโอเกะร้องทั้งประสานเสียงเราจะ ร้องหมดเลยนะฮะ โนมาลีมีลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว โนมาลีมีลูกแมวเมียว ตัวมันเล็กนิดเดียวได้ไหม หนึ่งสอง เพลงชวาได้ไหมฮะ หนึ่งสอง เออประมาณเนี้ยวันนี้เราไม่ได้มาสอนร้องเพลงที่ว่าทุกคนจะต้องร้องได้แต่เราจะมาเรียนวิธีการร้องเพลงที่ทำให้เพราะ เราต้องเตรียมร่างกายเราทั้งหมดจนถึงการหายใจจนถึงการใช้เสียงแล้วก็ร้องเพลงเราก็จะทำให้เท้าเรามั่นคงก่อนยืนปลายเท้ายืนส้นเท้าอันนี้คือออกเท้าให้มั่นคงต่อไป กดปลายเท้าแล้วหมุน ขานี้ก็เอางอเข่า ยืดสะบัดขา อันนี้ก็ทำให้เราเนี่ยต้องมีศูนย์ที่มั่นคงใช่ไหมเพราะเรายืนขาเดียวค่อยๆลงช้าๆเนี่ยถ้าเรายืดบ่อยๆร่างกายเราจะสบายมากเลยเห็นไหมผมสบายมากเลยขึ้นอ่า ไม่ต้องเร็วแต่ว่าให้มันรู้สึกว่ามีการเคลื่อนไหว เราก็หมุนไหล่ เอี้ยวตัวไปทางหนึ่งคอไปทางหนึ่งนะ กลับข้างกันกลับ เออ กลับ จับไหล่แล้วหมุน ไปข้างหน้า เวลาร้องใช้แขนเยอะนะถือไมโครโฟนเอ่ยทำมือทำไม้เลยอ้าวสะบัดมือสบายๆนะฮะอันนี้ดีมากเลยก้มไปเลยเท่าไหร่ก็ได้ หงายหน้าขึ้นไปนิดหน่อยพอ ลมที่เราจะร้องเพลงเนี่ยมันต้องเยอะเพราะนั้นเวลาหายใจเข้าเนี่ยมันต้องเร็วเข้าหนึ่งสองสามสี่หยุดนิดหนึ่งหายใจออก ยาวๆปล่อยช้าๆหายใจเข้า เต็มหมดเลยหนึ่งสองสามสี่หายใจออกช้าๆอันนี้ต้องทำบ่อยๆนะฮะนักร้องที่ร้องเพลงดีที่สุดคือนักร้องที่มีลมเยอะ ตอนนี้ถึงวอร์มเสียงละ R A E O U เข้า ออก R A E O U เนี่ยปากมันจะเริ่มมา R A O U ใช่ไหมเอาตอนนี้ลอง แล้วต้องมีเสียงด้วยนะ ตรงเนี้ยมันจะทำให้ปากเรารู้สึกว่ามันมีความยืดหยุ่นมากเลยแล้วเวลาเราร้องเพลงเนี่ยเราใช้ปากเยอะเอาลองทำซิ ได้ สบายๆแล้วก็เหมือนปล่อยลมมา อย่างนี้เลย ดีมากฟังอา ดีมากอา เพราะมาก จำไว้เวลาฝึกตัวเองเรื่องเสียงเราจะฝึกตั้งแต่เสียงต่ำไปถึงเสียงสูงพอเสียงสูงแล้วหยุดจบร่างกายมันจะค้างมันจะไม่ดีเราต้องลดเสียงให้ต่ำลงมาเท่าๆกับเสียงเดิมแล้วค่อยหยุดนี่คือการเอ็กซ์ไซส์ที่ถูกต้องต้องจำไว้เลยนะเอานั่งลง